การเปิดตัวผู้สมัครสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรที่น่าติดตาม ประชาธิปัตย์นำทัพคนรุ่นใหม่ดีกรีเข้าสู่สนามการเมือง นายสกลธี ภัททิยกุล รองหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ได้นำทัพคนรุ่นใหม่ดีกรีระดับ ด๊อกเตอร์ เข้าพบกับผู้นำพรรคเพื่อเปิดตัวเป็นผู้สมัครสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร สส.กรุงเทพมหานคร การเปิดตัวนี้เป็นการแสดงความพร้อมจะเข้าสู่สนามการเมืองของคนรุ่นใหม่ ที่มาจากหลากหลายพื้นที่การทำงานรวมถึงอาชีพที่แตกต่างกันอย่างอดีตข้าราชการ นักธุรกิจ ผู้ประกอบการ Startup และอาจารย์จากมหาวิทยาลัยชื่อดัง นายสกลธีกล่าวว่ากลุ่มคนรุ่นใหม่นี้เป็นผลมาจากแคมเปญ สส.ที่ดีคุณเองก็เป็นได้นะ ซึ่งสะท้อนถึงความมั่นใจในคุณภาพของผู้สมัครและอุดมการณ์ใหม่ของพรรคพวกเขามีความหลากหลายและน่าสนใจอย่างยิ่ง และนี่คือส่วนที่น่าสนใจ บางส่วนของผู้สมัครยังกำลังศึกษาหรือมีปริญญาเอก ด๊อกเตอร์ อยู่แล้ว ในสาขาที่แตกต่างกันเช่นการวางแผนการขนส่ง วิจัยวัสดุ และการบริหารจัดการสาธารณะ ซึ่งสะท้อนถึงความรู้และความสามารถที่มีคุณค่าสูง นายสกลธียืนยันว่าบุคคลเหล่านี้ พร้อมที่จะเข้าสู่กระบวนการสรรหาผู้สมัครของพรรคประชาธิปัตย์และพร้อมที่จะเป็นส่วนหนึ่งของการเปลี่ยนแปลงในกรุงเทพมหานคร แต่ที่น่าสนใจคือจะเกิดอะไรขึ้นกับกลุ่มคนรุ่นใหม่ดีกรีเหล่านี้ ในการเลือกตั้งครั้งต่อไป จะเป็นการเปลี่ยนแปลงที่สำคัญในการเมืองหรือไม่ อย่าลืมแสดงความคิดเห็นของคุณในส่วนแสดงความคิดเห็นมาร่วมกันอภิปรายเหตุการณ์นี้กัน